อ่ะดีใจกับพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
ครับผ
ไปค่ะ
ม
เดี๋ยวพี่เบิร์ดมองกล้องลวงๆนะ
2-0เว้ย
20อ๋อให้เลขเหรอพี่ เอาเลยเนาะ
ไปค่ะ
เอาอะไรครับอะไรครับ
พี่เบิร์ดยินดีด้วยค่ะกับรางวัล
ค่ะ พี่เบิร์ดกับรางวัลนี้เป็นไงบ้างคะแบบดีใจภูมิใจไหมคะ
ที่ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะครับสำหรับการได้รับรางวัลของคมชัดลึกนะครับ เพราะว่าเป็นกว่าจะมาถึงวันนี้มัน กว่าจะมาถึงวันนี้นะ เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเพราะว่าเราติดตามกันมาเยอะแล้วนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ขอบคุณคมชัดลึกที่เขา พยายามทำให้เรารู้สึกว่า วันที่ผ่านมาของเรามันมีค่ามากแค่ไหน ก็คือรางวัลนี้นะครับ
บนเวทีแอบแซวตัวเองพี่เบิร์ดถามว่าแบบไม่ค่อยได้ขึ้นรับรางวัลเลย
มีแซวตัวเองก่อน
<laughs> ใช่ครับคือ รู้สึกตื่นเต้น กับการรับรางวัล โดยเฉพาะของคมชัดลึกนะครับแล้วก็ ใช่ครับคมชัดลึกจริงๆโดยที่เขาคิดว่า ทำยังไงจะทำให้คนรู้ว่า เราทำงานกันอย่างยังไงบ้างเราเหนื่อยกันยังไงบ้างนี่ก็คมชัดลึกแล้วนะครับ
กับคำว่านักร้องเพลงไทยสากลทรงคุณค่าตลอดกาล
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
นักร้องเพลงไทยสากลทรงคุณค่าตลอดกาล
พี่เบิร์ด
แบบ
เป็นยังไงบ้างคะ
นักร้องเพลงไทยสากลตลอดกาล
ทรง
อ๋อครับผมก็จะร้องตลอดกาลครับ
อ๋อ
ให้สมกับรางวัลเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนยกให้พอทุกคนยกให้เป็นตลอดกาลเนี่ยค่ะพี่เบิร์ด รู้สึกไงบ้างคะ
คำว่าตลอดกาล ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับพี่เบิร์ต
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคมชัดลึกครับขอบคุณมากๆครับและเบิร์ตจะร้อง ตลอดกาลครับ
พี่เบิร์ดจะไม่มีวัน
ไม่มีวันพักเลยใช่ไหมพี่
พัก
ไม่มีวันพักกับ
ไม่มีวันยมเลยพี่ภาษาวัยรุ่นบอกไม่มีวันยม
ไม่มีวันหยุดที่จะเป็น
ไม่มีวันยม
อันนี้
บูทเอเนจี
โอเคพุทธ energy
ใช่ สับใหม่เลยค่ะ
พุทธ energy
ค่ะ
ไม่ยมไม่ยอมพุทธ
ไม่ยอมไม่อ่อม
เออ
energy
ถูกต้อง
ไม่ยอมไม่อ่อมด้วยค่ะ
ไม่ยมไม่อ่อน
ไม่อ่อมไม่อ่อม
ไม่ออกไม่ออก
ไม่อ่อม ไม่ยมไม่อ่อมพุทธ energy
วัยรุ่นมาก
เย่
นี่วัยรุ่นมากพี่เบิร์ด
เคล็ดลับยังไงให้พี่เบิร์ดไม่ยมคะทำไงให้รู้สึกว่าเราไม่ยมมีแบบ energy ในใจตลอดเวลา
ก็ต้องไม่ยมจริงๆก็ต้องพุทธจริงๆไม่มีใครก็พุทธเองได้ครับ
ก็คือปลุกพลังในตัวเองตลอดเลย
ใช่ครับพยายามทำอะไรที่เราเคยทำแล้วก็ ยังทำต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดเด็ดขาด
ค่ะ
อย่าหยุดสวย
แต่ไม่มีแฟนนะพี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กับ
พี่เบิร์ดก็มีการแบบว่าเรียนรู้นักร้องรุ่นใหม่ตลอดเวลาอยู่ด้วยเหมือนกันแบบการไป featuring หรือไปทำเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบิร์ดว่า นักร้องรุ่นใหม่เนี่ย เขามีความคิดความอ่านของเขาเองนะครับแล้วก็เขาก็มี เดี๋ยวนี้โลกมันเจริญแล้ว เขามีตัวเลือกให้เยอะ ขอให้น้องๆเลือกให้ถูก เท่านั้นไม่พอ
แต่พี่เบิร์ดก็ไม่เคยหยุดที่จะแบบว่าอัปเดต
พัฒนาตัวเอง
ตอนนี้พี่เบิร์ดกำลังเล่นโซเชียลอยู่ด้วย
ใช่
ใช่ครับพี่เบิร์ดเล่นทุกอย่างพี่เบิร์ดปูดปูดพี่เบิร์ดไม่ยมพี่เบิร์ดไม่ออม
ใช่ นี่
อ่า
Energy
บูทเอเนจี
ปูดปูดเอเนจี
TikTok
เออ
<laughs> ผมมือไว้
ค่ะ
ทุกวันนี้ติดโซเชียลไหมคุณพี่เบิร์ด
หยุดไม่ได้ครับ
หยุดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
แค่หยุดไม่ได้เท่านั้นเองครับปูดปูดเอเนจีมากเลย
เออ
ติดใจตรงไหน
ติดใจตรงไหนคะ
มันเร็วครับ
อ่า
มันเร็วดีครับ ไอ้คำว่าเร็วดีเนี่ย มันก็พูดเอเนจีมันดีไม่ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เราต้องพูดเอเนจีในเรื่องที่ดีๆเนาะ
ค่ะใช่ TikTok พี่เบิร์ดเล่นหรือยังคะ TikTok
โอ้โหจะเหลือเหรอ
กี่ชั่วโมงครับไถทีนึงกี่ชั่วโมงครับพี่
ดูอะไรพี่ดูแบบคนเต้นหรือว่าดูยังไงคะ
ไถทั้งวันไถทั้งคืน
โอ้
อ่า
ชอบคอนเทนต์ประมาณยังไงคะพี่เบิร์ดที่มา
คอนเทนต์ที่โดนใจพี่เบิร์ดอะค่ะ
คอนเทนต์ประมาณไหน
คอนเทนต์โอ้โห ล่าสุดที่พี่ได้ไปกับน้องอ้น
อ๋อกับพี่อ้นใช่ไหมคะ ก็คือเพลิดเพลินเพลิดเพลิน
อ่ะ คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดล่ะคะ
คอนเสิร์ตที่เบิร์ด November ที่จะถึงนี่ครับ
อ่า
ล่าสุดที่เราก็ได้เจอกับ สาวๆสวย
ค่ะ
4-5 คนเพียบเลยครับคราวที่แล้วเนี่ยเราเจอกันในแบบของแบบเบิร์ดใช่ไหมครับคราวนี้ในแบบ ขนนกกับดอกไม้ครับ
แง้มแง้มหน่อยได้ไหมคะว่าสามสวยเป็น
ถ้าแง้มนะไม่พูดเอเนจีเว้ยเฮ้ย
อ่า
ถ้าแง้มก็งงเสีย
กี่ชั่วโมงดีคะพี่เบิร์ดกี่ชั่วโมงดีคะคอนเสิร์ต
3 up ครับ
คือนอกคือพี่เบิร์ดนี่คือแบบฟิตอยู่แล้ว ตอนนี้คือต้องให้แฟนๆฟิต สู้พี่เบิร์ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือพระเอกของโชว์ในครั้งนี้คือการ duet นะครับคือการร้องคู่คือการ duet คือการร้องใช้เสียงร้องของเรา ผ่านมามันเป็นใช้เสียงใช้ energy ของเราพูดพูด energy นะจ๊ะคราวนี้ energy พูดพูดเนี่ยเป็นเสียงร้องพูดพูดครับ
อ๋อก็เป็นว่ารอติดตามชมได้เลย
เราติดตามนะครับ November ครับพูดแน่นอนครับพูด energy แน่นอนครับ
พูด
เย
มีชื่อคอนเสิร์ตรอไว้ยังคะ
้
คนนกกระดอกไม้พูดพูด energy ครับ
โอ้
พี่หนูขอโทษไม่น่าบอกพี่เบิร์ดเลยแต่ว่าขอบคุณพี่เบิร์ดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพูดพูด energy
พูด energy แป๊บนึงค่ะพี่เบิร์ดถ่ายรูปกับรางวัลแป๊บนึงค่ะพี่
ไม่น่าบอก แต่พี่เบิร์ดหล่อตลอดเลย